สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่โดมปกรณ์ลำค่ะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนึกว่ามาจากกระจกเลยทีเดียว
โอ้ไม่ใช่ครับ
แต่แต่ชอบตรงนี้เนาะแบบตอนทำนี่ request อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จริงๆชอบชอบแนวนี้อยู่แล้วครับก็ตอนนี้ผมเริ่มยาวแล้ว
อ่า ค่ะ อ่า
ก็เลยถือโอกาสลองทำดูครับ
ค่ะดูเป็นแบบเป็นการเป็นงานด้วย
ครับผมใช่ครับก็วันนี้ก็มาในลุค
อ่า
Men in Black นะครับก็ต้องดูแบบ
ค่ะ
smart นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะมาตามหาสัตว์ประหลาดนี้เนาะ
ไม่ใช่ครับสงสัยมาตามหาเจ้ากระดิ่งครับ
สัมภาษณ์คราวที่แล้วเซไปเลยนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ทรงนี้ทำให้พี่แคนอยากทำตามนี่ครับ
อ๋อจริงเหรอครับพี่แคนบอกครับ
เออค่ะ
อ๋อก็
ขออภัยค่ะค่ะ
ก็แคนเขาก็หล่อแบบเขาแหละครับเราก็คนอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะแฟนคลับเป็นห่วงว่าถ้าพี่ฮั่นทำงานเยอะเดี๋ยวจะไม่แข็งแรงอะค่ะ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับก็ฟิตร่างกายอยู่เสมอครับเพราะว่ายังมี เดี๋ยวต้องไปเจอแข็งแรงรุ่นพี่ไงครับเราก็ต้องฟิตร่างกายด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะมาเจาะหน่อยกับพี่เจเป็นไงบ้างคะจะไปขึ้นนี่ตอนแรกที่ทราบรู้สึกไงบ้างคะโอ้เจ้าพ่อขาแดนนะ
โอ้ก็ ขอบคุณพี่เจก่อนเลยที่ที่นึกถึงเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยตอนแรกที่ผมรู้เลยก็
ค่ะ
จริงเหรออะไรเงี้ยยังยังงงๆอยู่เอ๊ะ
อ๋อ
อ๋อเสร็จก็พอเริ่มรู้อะไรเงี้ยก็อ๋อพอเป็นเรื่องจริงเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวทำตัวเองให้พร้อมแล้วก็หาสิ่งใหม่ๆแล้วก็เหมือนพยายามหาความสามารถใหม่ๆให้ตัวเองแล้วก็ไปเติมเป็นสีสันให้คอนเสิร์ตพี่เจเขาดูครบสมบูรณ์แบบขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก
อ่า ค่ะ ค่ะ เออ เออถือว่าเป็นเท้าไฟยุคใหม่เนาะ
ก็ จริงๆต้องถามคนดูครับบอกว่าถ้าให้ผมตัดสินตัวเองคงคงไม่ได้
อ๋อ ค่ะอยากเห็นพี่ฮั่นถอดเสื้อแล้วลอดห่วงไปอย่างงี้ได้ไหมคะ
โอ้โห โอ้โห เอาเอาไม่ไม่รู้จะตอบยังไงครับ
อาจจะเป็นอย่างอื่นอาจจะเป็นอย่างอื่นเนาะ
ครับผมใช่ครับ
เออค่ะอันนี้เป็นข่าวในแวดวงแบบว่าแดนเซอร์ตั้งเต้นเหมือนกันเขาบอกว่าพี่ฮันสนิทกับพี่จุนจิ จันจิเออสนิทกันนะค่ะ
จันจิอ๋อครับผมก็น้องจันจิก็เป็นรุ่นน้องครับ
เอาเป็นน้อง
ใช่รุ่นน้องครับที่ที่เต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะสนิทจนคนเคยเข้าใจว่าแบบเคยเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นน้องเป็นน้องสาวครับก็เราก็สนิทกันตอนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็มีอะไรก็คุยกันแล้วก็น้องเขาก็จะแบบนิสัยเขาจะแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า แมวเป็นแมวนิดนึง
ใช่เป็นแมวนิดนึงครับ
อ่า
ถ้าใครรู้จักน้องเขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่อันนี้ก็เป็นหมีค่ะหมีก็อ้อนแมว
อ๋อ ครับผม
เห็นไหมมีเรื่องถามทุกวันเลย
อืม หามาเยอะๆนะครับ
อ่าไม่หรอกแซวไปอ่ะอันที่จูดเป็นไงคะเขาบอกว่าเกลี้ยงแผงแล้วตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่าขนาดไหนอะไรเงี้ยครับแต่แต่ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันเอาเป็นว่าขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานแล้วก็อุดหนุนผลงานผลงานของตัวฮั่นอะไรเงี้ยครับก็
อ่า ค่ะ อ่า
ยังไงเดี๋ยวผมก็จะไปดูครับว่า
จ้ะ
ไปถึงไหนแล้วเพราะจริงๆก็
อ่า จะไปเช็คยอดนิดนึง
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็อยากรู้ว่าอ๋อโอเคไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ฮอตไหมอย่างนี้
ไม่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 ใช่
ฮอตอยู่อะไรได้อยู่
อยากรู้ว่า ขายได้ไหม นะครับ
ค่ะปิดท้ายกับฉายาฮั่นห้างแตกไหมคะ
โอ้
วันนี้พิสูจน์ได้ฮั่นห้างแตก
จริงๆก็แฟนคลับตั้งให้อะครับ
อ่าแล้วมันแตกไหมห้างบางที
ก็ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าก็เราก็จะเห็นนะครับแฟนคลับแต่ละบ้านที่เขาก็จะตั้งเวลาเขาตั้งฉายาให้ใครอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีป้ายขึ้นมาใหม่
ค่ะ อ๋อ
ครับก็อย่างแคนอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็มีฉายาถ้าเกิดเราไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
เขาก็จะทำขึ้นมาทำขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ค่ะแต่ก็ไม่แตกนะไม่เคยแตกสักที
ก็ยังครับยังครับ
อ่า แต่ใจพี่แตกทุกทีเจอน้องฮันนี่
โอ้โห ครับผม
หยอดตลอดไอสุดฝากอะไรหน่อยไหมคะคอนเสิร์ตหนูก็ได้หรืออะไรอย่างงี้
ครับ ครับอ๋อตอนตอนนี้ผมยังไม่มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองโดยตรงนะครับแต่ก็
ก็ไปแจมไงห้าหกเจ็ดแปดไงเออ
ก็ ก็มีคอนเสิร์ตนะครับห้า หก เจ็ด แปด The Star in Concert ครับยังไงฝากด้วยวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ครับมากันถึงยี่สิบหกคนรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็คอนเสิร์ตพี่เจครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ได้เข้าไปร่วมเป็น guest ด้วยยังไงฝากด้วยครับผม
ค่ะเป็นประตูใช่ไหมคะเกต
ไม่ใช่
อ๋อนั่นแขก
เป็นคนตลกนะเนี่ย
ค่ะ
สงสัยผมจะชอบคนตลก
โอ้โหขอบคุณน้องอันนี้ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปแล้วขอลายเซ็นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะน้อง